ยังมาต่อหัวต่อเขานะครับยังมาต่อหัวต่อเขาเตื้อ คู่แรกมาแล้วครับ ระหว่างไฟแดงแดงงามจอมโหดเล็กนะครับ จากค่ายโคทุ่งแสงเดือน นครศรีธรรมราช ปะกับ ไฟน้ำเงิน เหลืองแสนเชิงยอดแสนเหลี่ยม ขวัญใจหนองสโหนนะครับสุโขทัย คู่นี้ชิงกันหกหมื่นครับ อ้าวต่อหัวต่อเขาได้เสียครับต่อหัวต่อเขาได้เสีย สามพันเจ็ดสองไม้ครับ พีเอเก้าห้าไปแดงนะคู่นี้นะพีเอเก้าห้าไปแดงนะครับ ยังมาต่อหัวเตือนนะครับยังมาต่อหัวเตือ ไฟน้ำเงินนี่จะเข่าแบะๆหน่อยนะครับเข่าแบะๆเอ้ยเอ้ยเอ้ย แดงได้ไม่เดียวแดงได้ไม่เดียว
เกียรติน้ำเงิน
แดงได้ไม่เดียว เข้ากอเข้ากอไอเหลืองไอเหลือง เหลือง แสนเชิงยอดแสนเหลี่ยม ยังมาต่อหัวกันนะครับยังมาต่อหัวกัน เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอายอมแล้วนะครับยอมแล้วนะครับ หนึ่งนาทีสี่สิบห้าวิครับกูแรก